สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ EP นี้นะคะเราจะพาทุกท่านมาชมคอนโดมิเนียมในย่านของแจ้งวัฒนะค่ะ และที่นี่นะคะมีชื่อว่า The Seed แจ้งวัฒนะคอนโดมิเนียมค่ะ โครงการนี้เป็นอีกหนึ่งโครงการที่อยู่บนถนนแจ้งวัฒนะอยู่ติดริมถนนใหญ่ค่ะ วิธีการเดินทางก็ง่ายมากๆค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าสังเกตง่ายๆเลยอยู่ใกล้นะคะกับทางเข้าของศูนย์ประชุมนานาชาติ Impact Arena เมืองทองธานี ออกมาประมาณ 200 เมตร ก็จะเจอกับคอนโดมิเนียมแห่งนี้ค่ะ และที่นี่แวดล้อมไปด้วยธรรมชาตินะคะ และก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเลยค่ะ มีทั้งระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ และให้คุณเข้าออกด้วยระบบ Key Card ส่วนด้านนอกนะคะ ต้องบอกว่าเดินทางได้อย่างสะดวกสบาย เพราะว่าอยู่ใกล้กับจุดขึ้นทางด่วนแจ้งวัฒนะค่ะ และก็ยังอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้า อยู่ใกล้กับแมคโครนะคะ แล้วก็สามารถเดินทางได้หลายเส้นทางด้วย อย่างเส้นทางนะคะที่เชื่อมต่อไปกับเส้นทางเลียบคลองประปานะคะ หรือว่าจะออกเส้นวิภาวดีรังสิตก็ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนบนห้องจะน่าอยู่ขนาดไหน ตามโบขึ้นไปชมกันดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับห้องที่เราจะพามาชมกันนะคะ อยู่ห้องเลขที่ 29/134 ค่ะ อยู่ที่ชั้น 6 ค่ะ ในห้องจะน่าอยู่ขนาดไหน เราเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ เข้ามาในห้องนี้นะคะคุณผู้ชมห้องนี้ค่ะจะเป็นอาคารห้องชุดนะคะ มี 1 ห้องนอนค่ะ 1 ห้องน้ำ1 ห้องครัว แล้วก็มีห้องโถงแยกแบบนี้ค่ะ ห้องนี้ขนาดพื้นที่อยู่ที่ 28.19 ตารางเมตรนะคะ เดินเข้ามาในตัวห้องค่ะ ฝั่งซ้ายมือเลยค่ะ เราก็จะมีการ built-in ชั้นวางไว้ให้เรียบร้อยแล้ว มุมนี้คุณสามารถนะคะทำเป็นชั้นวางเป็นตู้โชว์หรือว่าจะ built-in เป็นโต๊ะนะคะสำหรับไว้วางทีวีก็ได้ค่ะ ส่วนฝั่งตรงข้ามที่เป็นพื้นที่ว่างตรงนี้ คุณสามารถนะคะทำเป็นพื้นที่รับแขก หรือว่าจะทำเป็นโต๊ะทำงานมุมนี้ก็ได้ค่ะ และก็ยังมีพื้นที่เหลือๆให้คุณสามารถนะคะ วางโต๊ะขนาดเล็กไว้รับประทานอาหารก็ได้อีกด้วยค่ะ สำหรับห้องนอนนะคะ จะมีประตูบานสไลด์เลื่อนแยกพื้นที่ส่วนห้องนอนไว้ให้ค่ะ ห้องนอนนี้นะคะ จะมีพื้นที่ที่คุณสามารถวางเตียงแบบไซส์ขนาด 6 ฟุตได้ เรามีการ built-in เฟอร์นิเจอร์ไว้ให้แล้วนะคะ ก็จะมีทั้งตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ตู้เสื้อผ้าที่นี่นะคะ เขาจะวางแบบเต็มพื้นที่นะคะ built-in ให้เต็มพื้นที่คือสูงติดเพดานเลยค่ะ ซึ่งคุณสามารถเก็บเสื้อผ้าหรือว่าจะเป็นพวกกระเป๋าเดินทางก็ยังมีพื้นที่แบบเหลือๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับห้องครัวนี้นะคะ พิเศษมากๆเลยค่ะ เพราะว่าห้องครัวนี้เรามีประตูบานสไลด์นะคะ ประหยัดพื้นที่ด้วยค่ะ และสำหรับห้องครัวนี้เรามีการ built-in เฟอร์นิเจอร์ไว้ให้แล้วนะคะ ก็จะมีทั้งตู้ด้านบนค่ะ ที่คุณสามารถเก็บของได้ แล้วก็ยังมีช่องไว้สำหรับวางไมโครเวฟด้านล่างที่เป็นตัวท็อปค่ะ เรามีซิงค์ให้นะคะ แล้วก็มีพื้นที่ให้คุณสามารถวางเป็นเตาไฟฟ้าได้ และพื้นที่ที่ติดกันเลยค่ะ ก็คือพื้นที่ในส่วนของระเบียงห้องนั่นเองค่ะ ระเบียงนี้นะคะ คุณสามารถวางเครื่องซักผ้าและทำเป็นพื้นที่ซักล้าง เปิดระบายอากาศในขณะทำอาหารได้ด้วยค่ะ ที่ติดกับพื้นที่ในส่วนของห้องครัวค่ะ ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำนี้มีการแยกเป็นพื้นที่ห้องอาบน้ำให้ด้วยค่ะ และก็แยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งให้เลย มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ
การเดินทางไปยัง The Seed condo แจ้งวัฒนะ เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ ขับตรงไปประมาณ 1.9 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
The Seed แจ้งวัฒนะถูกใจกันบ้างไหมคะคอนโดมิเนียมแห่งนี้สำหรับใครที่ชม EP นี้แล้วค่ะ อยากจะเป็นเจ้าของห้องนี้นะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติม หรือว่านัดชมสถานที่จริงได้นะคะ พิมพ์เข้ามาได้เลยค่ะที่ Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือที่นี่เลยค่ะ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และเราไม่ได้มีที่ย่านแจ้งวัฒนะที่เดียวเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเรายังมีคอนโดมิเนียมให้คุณได้เลือกอีกหลายที่ และก็ยังมีบ้านสภาพนางฟ้านะคะให้คุณได้เลือกอีกหลากหลายหลังด้วยกันค่ะ ส่วนใครที่อยากจะสอบถามหรือว่าปรึกษาปัญหาทางด้านสินเชื่อ เรามีบริการให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ครั้งหน้าอยากจะไปชมที่ไหน ลองพิมพ์มาบอกโบได้ค่ะ เราจะพาคุณไปชมถึงที่เลย EP หน้านะคะ ติดตามกันได้วันนี้หมดเวลากันแล้วค่ะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ